สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บ YESPAYY นะครับที่กำลัง เริ่มจะดังและพลุแตกในตอนนี้นะครับ เป็นเว็บสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับใครนะครับที่สมัครไปแล้วนะฮะก็ ลุ้นเอานะครับ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เติม VIP นะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าเติมนะครับ แนะนำนะครับ อย่าเติมนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ซึ่งตัวนี้ ผมคิดว่าไม่นานปลิวแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวแม่มันอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นเว็บ Tagzthai นะครับ ซึ่งปิดตัวลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เพราะว่าระบบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ อย่างเช่นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ การกรอกข้อมูล เหมือนกันเป๊ะนะฮะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ก็มี QR code นะฮะ เหมือนตัว Tagzthai เหมือนกันนะครับ แล้วก็งานของฉันนะครับ มีการส่งงานมีอะไรเหมือนกันนะครับ ระบบเปลี่ยนรหัสผ่าน ก็เหมือนกันเป๊ะนะฮะ ส่วนที่สำคัญนะครับ ระบบรูปแบบการทำงานนะครับก๊อปมาจากเจ้า Tagzthai นะครับ ที่เคยเปิดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แตกต่างนิดนึงจากตัว Tagzthai นะครับ คือโปรโมชั่นนะฮะ สำหรับคนนะฮะที่เติม VIP นะครับ ก็จะมีระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 ระดับ 5 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ส่วนเจ้าเว็บ Tagzthai เนี่ย ที่มันแตกต่างก็คือเว็บ Tagzthai มีอยู่ 3 ระดับนะครับ คือ Silver นะครับ Gold แล้วก็ Platinum นะครับ ซึ่งเติมแตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่าง Silver ก็ 899 นะฮะ Gold ก็ 399 อะไรเงี้ยครับ ซึ่งรูปแบบการทำงานเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปแตกต่างจากเดิมนิดเดียวเองนะฮะ ส่วนการกดรับงานนะครับ ก็เหมือนเดิมเป๊ะนะฮะ คือไปใส่ถูกใจนะครับ ไปกดถูกใจใน TikTok นะฮะ แล้วก็กลับมาส่งงานนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับ ปัญหานะครับสำหรับเว็บตัวนี้นะครับ หรือเจ้าเว็บ Tagzthai ตัวเก่านะฮะ ก็คือ เมื่อคุณทำงานแล้วคุณมียอดเงินจริงนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ มันจะเริ่มจางหายไปคือการโอนเงินที่ช้าลงช้าลง ระบบเสียนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เขาจะอ้างมานะครับ เพื่อยื้อเวลานะครับ เพื่อโอนย้ายเงิน ที่เขาได้โกงมาจากทุกๆคนทั้งหมดนะครับ ไปยังบัญชีต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าเว็บนี้ได้เงินจริงไหมได้จริงครับผมได้จริงครับ แต่จะได้เฉพาะ ต้นที่เป็นหัวเท่านั้นนะฮะหมายถึงว่าคนที่มาคนที่1คนที่2คนที่3นะฮะที่มีลูกทีมแนะนำลูกทีมคนนั้นคนนี้คนนู้นไปนะครับ แล้วพอกลุ่มคนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ เว็บก็จะทำการปิดตัวลงนะครับแล้วก็โกยเงินบินหนีครับผม และนี่ก็คือโปรโมชั่นของเว็บ Tagzthai นะครับที่นำเสนอนะครับใครหลายๆคนนะฮะ ที่โดนหลอกนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี้ยเขาทำมาให้ล่อตาล่อใจเราเหลือเกินนะครับ แล้วก็ก่อนเว็บปิดนะครับวันสุดท้ายนะครับก็ได้มีการเพิ่ม โปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งคือ Diamond นะฮะ คือ 39,999 นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครได้เติมไปบ้างนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือหน้าจอของเว็บ Tagzthai นะครับ และก่อนที่วันที่เขาจะปิดนะฮะเขาได้แจ้งสมาชิกทุกคนนะครับว่า ขณะนี้บริษัทกำลังหาข้อสรุปนะครับเกี่ยวกับการโอนเงินล่าช้านะครับตอนแรก ประชุมวันที่ 20 นะครับแล้วก็เลื่อนออกไปเป็น 21 นะครับแล้วก็เลื่อนออกไปเป็น 22 อีกนะครับเลื่อนออกไปเป็น 23 24 25 ครับจนเว็บปิดนะครับผม ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเว็บตัวนี้เลยครับ YESPAYY นั่นเอง ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 16 นะครับก็มีเรื่องปัญหาเรื่องการโอนเงินอีกแล้วนะครับ และหลังจากนั้นนะครับได้มีคนไปสอบถามแอดมินนะครับผม แอดมินก็ได้ให้คำตอบมานะครับ เหมือนกับเว็บ Tagzthai เลยนะครับว่าจะดำเนินการแก้ไขนะครับ แต่ต้องรอวันที่ 19 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับผมไม่แน่ใจนะครับเพราะวันนี้ยังไม่ถึงวันที่ 19 นะครับต้องรอดูกันไปครับว่า เว็บนี้จะบินหรือเปล่า และสำหรับใครนะครับที่ทำงานเว็บนะครับกดไลค์กดแชร์อยู่นะครับ บางคนนะครับก็อยากลองเช็คดูนะครับว่าเฮ้ยงานที่เราทำเนี่ยมันมีการจ้างงานจริงๆหรือเปล่าจากเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าเจ้าของเพจนะครับก็ลองทักไปถามเขาดูนะฮะหลังจากเว็บ Tagzthai นะครับเริ่มจะระส่ำระสายนะครับก็ได้มีการทักไปหาเพจนะฮะที่ถูกใจนะครับก็ หลายๆเจ้านะครับหลายๆเพจหรือหลายๆ Facebook นะฮะก็ได้ตอบกลับมานะครับ Twitter นะฮะได้ตอบกลับมาว่าไม่มีนะครับไม่เคยให้ลงนะครับบางรูปเนี่ยลงตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนแล้วนะฮะก็ยังตกใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย ทำไมถึงมี คนเข้ามากระหน่ำกดไลค์กดแชร์นะครับอย่างบางเพจนะฮะก็ยังมีมากดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับก็ทำให้มีผู้เสียหายมากมายนะครับ อย่างTagzthaiนะฮะมีผู้เสียหายมากกว่า 4,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่คิดจะลงทุนนะครับ หรือว่าคิดจะเติมเงินเข้าไปนะฮะก็อยากให้คิดดูอีกทีนะครับว่า เราพร้อมเสี่ยงหรือเปล่านะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ ก็จะอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ